มาลงบนดาดฟ้าดีกว่า มันมีที่ให้เดินลงใช่ปะ บนดาดดาดฟ้ามี เฮ้ยบนดาดฟ้าไม่มีของอะไรเลยเหรอ เฮ้ย บนดาดฟ้าไม่มีของอะไรเลย โอ้โหแล้วไม่บอกเราเลย ดาดฟ้าไม่มีของอะไรเลยอะจะลงดูดาดฟ้าทำไมวะ โอ้โหแล้วงี้เราลงเราเราก็น็อกดิ งี้เราน็อกวะ โอ้โห ดีปะ เฮ้ยของดีใช้ได้เลย เฮ้ย มันเริ่มเหมือน Free Fire เข้าไปทุกวันแล้ว เริ่มหลุดโลก ก็คอกับนายทำไมทำไมทำไมนายไม่เลิกคอกันแล้วไม่เปิด อืม Tesla
I'm out. Need ammo. I got supplies.
แล้วได้ mini drum mag คืออะไร mini drum mag คืออะไร
Head toward this point.
Watch out! I'm out. Need ammo.
เฮ้ยเจอเจอแล้วเจอแล้วนี่คืออะไรมาส้มเวกอ๋อ เอส เอ็ม จี เฮ้ยวันนี้ดักดักคน วิ่งมาได้ปะวันนี้ดักคนวิ่งมาได้ปะเฮ้ยเฮ้ยวันนี้ดักได้ว่ะ
Marked a location.
เฮ้ย โอเค
Watch out!
สีฟ้าอย่างเงี้ยเหรอ เราก็น่าจะอยู่ในห้องไหนสักห้อง ก็ถ้าครบนี่คือก็คือนี่เลยปะ
Head toward this point.
ก็คือเราได้มา Tesla เฮ้ยตามมาเหมือนเราได้ยินเสียงคนอื่น ไปถึงแล้วเฮ้ยคนมาหลังหลัง ต้นไม้หลังต้นไม้คน
Watch out!
อืมแต่เฮ้ย เรารู้แบบที่แบบกดมาดูสร้าง Tesla เลย เฮ้ยโฟขอโฟ ได้แหละ ไปเลย หายากเกิน เออโอ้โหแล้วคิดดูดิถ้า ไม่แต่เอาจริงนะ ถ้ามีคนอื่นมาลงด้วยก็ดีมันจะได้ช่วยเราหาได้ แล้วเราก็ฆ่ามันอย่างเลือดเย็นอ๋อนี่ไงเราเจอละเราเจอละเราเปิดละ เปิดละ มันอยู่เนี่ย
Marked a location.
เราบอกแล้วอยู่ในห้องอุ้ยดูดูเฮ้ยมันช่างรถแล้ว เพื่อนนายวางคอกับเขาแล้ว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 เปิดไมค์ออได้ไหมเราอยากฟังด้วย โอ้โหโคตรเท่เฮ้ยเราอยากวิ่งตามไปอ่ะอยากวิ่งตามเข้าไปด้วยอ่ะ อุ้ยออกมาเป็น Tesla แล้ว เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
Marked a location.
อุ้ยโคตรเท่
Marked a location.
มีอะไรบ้างอ่ะ โอ้โห เฮ้ยงั้น drop กระสุน เอ็ม โฟร์ ให้เราสักหน่อยได้ปะ ขอกระสุนหน่อยได้ปะ ขอหน่อยดิ เฮ้ย เฮ้ยดูดินี่มันแม็กอะไรไม่รู้อะ มินิดราแม็กเฮ้ยลองดูแม็กนี้ดิมันน่าจะเก่งกว่าแม็กเทพอะแม็กเนี่ย แม็กอะไรไม่รู้
I got supplies.
เฮ้ย airdrop หนึ่งเก้าห้า โอ้โห เฮ้ยไป airdrop ดีกว่าหนึ่งเก้าห้าเร็วๆขับไปเถอะ ปรับ scope แป๊บนะ น่าจะต้องอยู่ในเส้นทางปะเพราะให้มันวิ่งแบบ พี่ไปเอา airdrop เถอะ พี่ไปเอา airdrop ได้ยังอะเฮ้ย เออโคตรเจ๋งเลย มันจะขับลงน้ำ เอออ่าขับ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  โอ้โห เฮ้ยคนคนคน คนฝั่งคนฝั่งนู้น ไม่ไม่มันไม่ได้ยิงหรอก ขอดูบ้างดิอยากดูอ่ะโอ้โหขอดูบ้าง อ่าได้กดละ เฮ้ย โอ้โห collab ครั้งนี้เจ๋งว่ะไม่ต้อง อะไร เฮ้ยอย่านิ่งดิเฮ้ย ข้ามสะพานไปแล้วไปเก็บ airdrop ดีกว่าขวาสะพาน เรื่องความเร็วดิเรื่องความเร็วมัน โอ้โหเสียงเกียร์โคตรเพราะ โอ้โห โอ้โห สุดยอดรถไฟฟ้า Tesla เออแต่แม็กลาเรนมันดูมันดูมันดูเจ๋งกว่าเฮ้ยแข่งกับมอเตอร์ไซค์ดีกว่าจอดจอดจอดแข่งกับรถซาเล้งดีกว่า หลังหลังหลัง เฮ้ยข้างนอกเสียงข้างนอกเสียงดังจัดอะข้างนอกเสียงดังจัดอะ
Marked a location.
เออเสียงดังจัดเลย เฮ้ยมาแข่งกับซาเล้งดีกว่า มา มา เฮ้ยนี่อะไรอ่ะนี่อะไรนี่อะไรอ่ะเฮ้ยอย่าเพิ่งแข่ง มีคนเหรอ เฮ้ยมีว่ะ เฮ้ยยิงมันไม่เข้าอ่ะ เฮ้ยยิงเข้ายิงเข้าน็อก
Arriving.
หมดเลย
Thank you for taking Hyperlines. Good luck.
โอ้โหเฮ้ยเรายิงมันเรายิงมันกี่ตัววะนั่นอ่ะ เรายิงมันสามตัวเลยโอ้โหเราฟุกจังวะ
Hyperlines. Hope you will have an exciting journey.
สวยแล้ว เฮ้ยนี่ปืนใหม่เราได้ปืนใหม่แล้ว เราติดอยู่ด้วยกัน ไม่ไม่จริง เฮ้ยมี มินขับ Tesla อยู่ไม่ใช่เหรอ มินขับ Tesla อยู่ใช่ปะ เฮ้ยเราฟุกจังวะ เฮ้ยเนี่ยปืนใหม่เล่นปะเล่นปะ แลกกับ เอ็ม สองสี่นะ แลกเปล่า สนใจบ่ โอ้โห ก็มันเป็น เอ เค ที่ใช้กระสุน เอ็ม โฟร์ ดีดไหมเราขอลอง เฮ้ยโคตรนิ่งเลย อ จริง
The bus is arriving. Thank you for taking Hyperlines. Good luck.
เฮ้ย เฮ้ยแต่ถ้ารถมาขับไปสถานีอื่นนะ เออ
Welcome to Hyperline.
เออแล้ว เราอยู่คนเดียว
Hope you will have an exciting journey.
เฮ้ยแล้วเราอยู่คนเดียว ฮะ สวยแล้ว สวย สวยของจริง สวยของจริง เฮ้ย โอ้โหมันเต็มเลยโอ้โหมันเนตมาหาเราด้วย โอ้โหเต็มเลยเฮ้ยบ้า โอ้โหใส่ชุดเบา มันใส่ชุดเบา เจ็บ อื้อหือ เฮ้ยมันชาร์จเราอะ
The bus is arriving.
โอ้โหมันใช้ปืนใหม่ ด้วย
Thank you for taking Hyperlines. Good luck.
โอ้โห โอ้โหมันชาร์จสองตัวเรียบร้อย
Welcome to Hyperline. Hope you will have an exciting journey.
โอ้โห เละเละ โอ้โห เออแต่เมื่อกี้เรายิงมันเข้าได้ไงไม่รู้อะ นี่ใช้ เอ็ม โฟร์ ปาดแบบ อ๋อ โอ้แล้วมันชุบกันยืนชุบนิ่งๆเลยนะมันมันคิดว่าริวมาคนเดียว
Infinite power, infinite,
ไม่ใช่เขาเที่ยวแต่เดี๋ยวสถานีต่อไปมันก็น่าจะ
infinite power, power,
สถานี ไม่ใช่ไง
power, Infinite infinite,
ลองลองสอบทดสอบดูทดสอบทดสอบ
infinite power, infinite,
ทดสอบอยู่
infinite, infinite, infinite power, power,
โอเค
power, Infinite power.
โอ้โหไม่อยู่เอ้ย ไม่อยู่ลงเขาบอกเร็วกว่าที่ เดี๋ยวคนนี้เขานี้เขาเขาขับ Tesla ไปเลย ขับ Tesla ขับ Tesla เฮ้ยเขายิงเขายิงเขายิงเขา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 
Infinite power.
เรียกว่า น้องก็แบบนี้ใช่ เดี๋ยว
Infinite power, infinite, infinite power, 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 Infinite power. Infinite, infinite power, infinite, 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 infinite power, power, power. Infinite power.
หรือว่ามันมันมีของแบบ โอ้โหเรามาต่อสถานีโอ้มาต่อสถานีโอ้โหที่โตตี้เราทีมันช้ากว่าแบบช้าสองสองมากกว่าสองสองสองพันสี่
Infinite power.
โอ้ชนะที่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 บวกนะ โอ้น่าจะมีแค่นี้นะมีการยกให้โอ้โห นี่เราก็บอกว่าตอนนี้ของของที่มาแล้วก็บอกมีมีช่วยยิงเป้าไม่ถึงไม่ไม่ถึงเป้าคือเราก็เลยมาเลย อ๋อตอนนั้นตอนนั้นไม่ตก ตอนนั้นเลยต้องเรียกอะไร
Infinite power. Infinite, infinite power, power,
ไม่เราเราเปิดปีเราเราเปิดโยนเราก็เลย
power, infinite, infinite power, infinite, infinite, infinite,
ก็ตกต่อแล้ว
infinite power, power,
แล้วเราไม่รู้เรา
power. Infinite power.
แต่ว่าเราตอนนี้ แต่เขาบอกว่าแบบตู้ตกที่มันเป็นอะไร เนี่ยจะทำนี้ไม่เครียดเลย
Bus is arriving. Thank you for taking Hyperline.
อีกอีก อีก
Good luck.
อีกอีกอีกตาหนึ่งขอขอเดือดเดือดเลยนะ เดือดเดือดแบบเดือดเดือดเลย ลงแบบ ลงจุดที่มี Tesla จุดที่มี Tesla แล้วผ่านลายเครื่องบิน โอ้โหเราชอบเสียงว่ะเสียงมันหลอนอะเหมือนเสียง Tesla อุ้ยอยู่ไกล อืม เออแต่เดี๋ยวอันนี้ดีมันมีเส้นชัดเจนดี skin เอ เค นี่สวยนะเนี่ย skin เอ เค season สิบเก้าหมุนปืนรับได้เหมือนจริงนะ อืม เอ้ยเราสุ่มไอ้นี่เราสุ่มกล่อง อาร์ พี อ่ะสุ่มกล่องเดียวได้ไอ้นี่เฉยเลย หมวกไอ้เราได้หวยเนี่ยเอ้ยไม่ใช่กล่องเดียวสองกล่องกล่องแรกเราได้เศษคูปองคลาสสิกกล่องที่สองเราได้ไอ้นี่เฉยเลยหมวกอะไรก็ไม่รู้อะหมวก อาร์ พี ซีซั่นสิบสามอ่ะ หมวกเวลร้อยอ่ะ หาชุดเข้าไม่ได้เลย หาชุดเข้าไม่ได้เลย จริงเหรอ เรายังเปิดไม่ได้เรายังเปิดไม่ได้ชุดเลย เราเราเปิดเราเปิดเราเปิดไปแปดกล่องเราได้ skin ไอ้นี่มา เราได้ skin เฮ้ย เจ๋งว่ะ แล้วมันจะลงมันจะตกปะเอ้า อือฮึ เปิด เอ พี พี ดิ เอ้า บินเข้าวง ไม่น่าจะ เอ็ม วี พี นะเนี่ยน่าจะ เอ็ม วี พี นะ อืม เฮ้ยเห็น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 รูปคน minimap ปะมันเป็นเหมือนรูปคนนอนตายอะเห็นปะ ปะโดนไปแล้ว ปะงวยก็ด้วย เฮ้ยหินข้างหน้ามีคนอยู่เห็นเปล่าซ้ายอะ ซ้ายขวาหน่อย ที่สองสี่ ซ้ายหินซ้ายซ้ายไม่ใช่ซ้ายหินซ้ายหินซ้ายเยอะๆเลย หน้าข้างหน้าเลยขวา ตรงนั้นอะมีตัวหนึ่งเฮ้ยไม่ไม่ไม่ใช่นั้นซ้าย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 เมื่อกี้โดนแล้วนั่นน่ะเออนั่นน่ะไม่ไม่ไม่ เออนั่นน่ะ เห็นหัวมันไหม แบบ ชุดดาว ตะพวย ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้โหมันมืดจัดเลยอะเออเหี้ย ปังงวยกับปังงวยกับอะไรนะ ที่เดียวกันแน่เลย โอ้โห โอเคเลยค่ะ พี่จอยพีบอกว่าปลา ปลากระโดดปลาไม่โดดไม่ต่าง จริงปะ พี่จอยพีบอกปลาปลาแบบกระโดดกับปลาแบบไม่กระโดดผลลัพธ์ไม่ต่างกัน